ไม่เด็กแล้วนะ เดียร์น่าปล่อยทีเด็ดเผ็ดแซ่บพริกยังต้องยกมือให้ เรียกเสียงฮือฮาบนไอจีได้ร้อนระอุหนักมากมากสำหรับนางเอกหน้าใสเดียร์น่าที่ต้องบอกเลยว่านานๆทีออกมาปล่อยทีเด็ด ให้ชาวเน็ตต้องร้องว้าว เมื่อเจ้าตัวใช้เวลาว่างไปเที่ยวพักผ่อนที่ทะเล เรียกว่าไปทะเลทั้งทีก็ไม่ทำให้ชาวเน็ตที่รอส่องความแซ่บผิดหวังเลยค่ะ โดยสาวเดียร์น่ามาในลุคนุ่งบิกินี่เบาๆ อวดบอดี้ผิวพรรณขาวสว่างใส โชว์ เอล เอส หน้าท้องแบนราบ เปิดหน้าอกหน่อยๆ ถึงไม่ได้บึ้มแต่ก็ทำเอาสะท้านได้เหมือนกันนะคะ เสิร์ฟคู่กางเกงขาสั้นสีขาว ถึงแม้จะมีเสื้อซีทรูคลุม ก็ไม่อาจต้านความเซ็กซี่เธอได้เลยจริงๆ บอกเลยว่าเผ็ด แซ่บ แถมยังปนความน่ารักอีก งานนี้เอามงความแซ่บไปครองเลยสิจ๊ะ